คนเหล็กครับ ด้านดนตรีประกอบนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ผู้ที่รับหน้าที่ประพันธ์ดนตรีประกอบของหนังเรื่องนี้ก็คือแบรดฟีเดลแต่แกก็เกือบจะไม่ได้ทำแล้วฮะ เพราะในระหว่างตอนดูหนังเนี่ย พอไปถึงฉากที่ไคริสยัดระเบิดใส่ ที แปดร้อย แกดันตะโกนขึ้นมาว่า ถ้าแม่งไม่ตายนะ กูไม่ทำเพลงให้มึงแล้ว และอย่างที่รู้ๆกันครับว่ามันไม่ตายฮะ แต่ถูกระเบิดแยกเหลือครึ่งหนึ่ง <laughs> ไม่ตายเฉยเลยคือผมแค่อินนิดนึงนะครับพี่นะ โชคดีครับที่ทางเจมส์คาเมรอนแกไม่ได้จริงจังขนาดนั้นครับ แบดแกก็เลยได้ทำดนตรีประกอบของหนังเรื่องนี้ครับ ซึ่งแกใช้แนวคิดในการแต่งเพลงนี้จากที่แกนึกภาพในหนังครับ แกจินตนาการเสียงหัวใจของ ที แปดร้อย ครับ เสียงหัวใจของเราเนี่ยมันจะดังตึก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 ใช่ไหมแต่ว่าเสียงของ ที แปดร้อย เนี่ยมันจะดังตึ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 งด้วยวิสัยทัศน์โคตรล้ำของแกครับ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ดนตรีของหนังเรื่องนี้เป็นที่จดจำอย่างมาก ขณะที่ว่าเด็กแว้นท้ายซอยยังต้องรู้จัก